สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมไปรื้อห้องเก็บของก็เจอ ของดีครับ ของดีมากๆเป็น Cassette คาราบาวนะครับผมคือผมจะยกมา4อัลบั้มครับเป็นชุดที่แรงที่สุดของคาราบาวนะครับผม ก็ จะมี แจ้งเกิดเต็มตัวนะครับ Make in Thailand นะครับผม Make in Thailand เป็นของค่ายอามิโก้นะครับผม เทปสมัยก่อนนี่ค่อนข้างปกคาราบาวค่อนข้างคลาสสิกนะครับใบตองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูข้างใน ตัว Cassette เป็น อามิโก้ครับผม ครับผม ปกติของ Cassette ก็จะมีเนื้อเพลงอยู่แล้วนะครับผม ในอัลบั้มนี้ก็มีทั้งหมด10เพลงนะครับผม ฮิตทุกเพลงนะครับผมในอัลบั้มนี้ Make in Thailand มหาลัยลูกหินลูกแก้วหำเทียม สองเท่าผู้ยิ่งใหญ่ราชาเงินผ่อนนางงามตู้กระจกเรฟูจีแล้วก็บัวลอยนะครับผม มีเนื้อเพลงใน Cassette ครับผม สมาชิกในยุคนั้น ก็ ประกอบด้วยแอดคาราบาวนะครับเทียรี่ เล็กนะครับ เขียวนะครับ แล้วก็นาเป้าครับท่านแล้วก็นาธนิสีกินดีนะครับผม เป็นปีพุทธศักราช 2527 ครับ อยู่กับแกมมี่แล้วก็อามิโกนะครับผม มีคอนเสิร์ตทั้ง2เวทีใหญ่ๆโลกดนตรีแล้วก็7สีคอนเสิร์ตนะครับผม เป็นความประทับใจ Cassette อีกมวลหนึ่งนะครับผม ต่อมาเป็น Welcome to Thailand นะครับผม ขอโทษด้วยครับ เป็นอเมริโกยก่อนนะครับผมอเมริโกยเป็นอัลบั้มที่6นะครับ แพ็กเกจสวยมากครับปกทหารนะครับผม สมัยก่อนจำได้ว่าซื้อมาใหม่ๆนี่คือจะเรืองแสงเลยนะครับผม นี่ก็พอเรืองแสงอยู่นะครับผม แบบนะครับ ข้างในก็เป็นผลงานลำดับที่6ก็ได้เขียนไว้นะครับผม ครับผม ปีพุทธศักราช 2029 นะครับผม ดนตรีเป็นอันเดียวที่ขับเคลื่อนนะครับผมครับผม โอเคเพลงก็มีทั้งหมดอเมริโกเอมโนนะครับ คนจนผู้ยิ่งใหญ่ครับผม มาลัยครับ ข่าวดีครับผม ตางขโมยสาวอุดรหำเทียมเท่าทะเลแผ่นดินครับผม ข้างหลังปกเขียนด้วยนะครับมโนกเป็นทหารม.1,400ครับผม คลาสสิกครับ อันต่อมาเป็น Welcome to Thailand ครับ เป็นหน้าปกก็เป็นรูปของสมาชิกวงคาราบาวนะครับ original แรกๆเลยนะครับผม ปก ข้างในเป็นคลาสสิกเป็นสีกะปินะครับผม ของค่ายอามิโก้ครับผม ข้างในก็ประกอบด้วยรายชื่อสมาชิกครับ เหมือนเดิมนะครับเนื้อเพลงครับผม Cassette สมัยก่อนจะมีเนื้อเพลงข้างใน ครับผม เป็นค่าย อามิโก้นะครับอามิโก้จัดจำหน่ายครับสมัยก่อนก็จะมีการขอบคุณคนนั้นคนนี้ครับ แล้วก็ชื่อสมาชิกนะครับผม ฮิตกันไปนะครับ Welcome to Thailand ครับ Big Seal สบายกว่ากระถางดอกไม้ให้คุณ เทวดาท่าจะแย่สังกะสีนีออนคนหนังเหนียวบับบริสุทธิ์ตึกไผ่ทุยภาค8เป็นเพลงที่คุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับผม ต่อไป เป็นลำดับที่9ของยุครุ่งเรืองของคาราบาวนะครับทับหลังนะครับผม เป็นอามิโก้ครับผม เป็นอามิโก้ ครับผม อามิโก้เหมือนเดิมข้างในเป็นเนื้อเพลงของคาราบาวนะครับ แล้วก็มีการขอบคุณครับผม อามิโก้จะจำหน่ายครับค่ายแววหวานนะครับผม นี่ครับหน้าปกของ ทับหลัง ครับผม ประกอบไปด้วยทับหลังรักทรหดลูกบ้างเนอมิตรชาวนาแม่สายครับบานา หนุ่มสุพรรณพระอภัยมณีตึกควายทุยนิกและกนาครับ สมัยก่อนการทำ Cassette นั้นจะออกแบบเรียบง่ายครับผมกระดาษ 3-4 ท่อน พับ ครับผม ยอดขายแต่ละอัลบั้มไม่ธรรมดาทั้งนั้นนะครับผม มีเก็บไว้ พอเราเจอก็แอบอมยิ้มนิดๆหนึ่งครับ ยังอยู่ครับผม เดี๋ยวจะหาชุดแรกๆมารีวิวกันอีกนะครับอันนี้ผมแยกมาเป็นชุดรุ่งเรืองครับผม คุณภาพยังใช้ได้ผมลองเปิดฟังดูแล้วนะครับผม ยังใช้ได้อยู่ครับผม มันเป็นยุคของมันนะครับ บางคนก็ทิ้งไปแล้วครับผม ถามว่า ไว้มันก็นึกถึง สมัยนั้นครับผม โลกดนตรีกับเจ็ดสีคอนเสิร์ตครับผม เต็มกะหึ่มครับผม โอเคครับผม มันเป็นอะไรที่ น่าเก็บ ว่าจะทำกรอบใส่ ให้เรียบร้อยครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ